สิบเอ็ดครับพุทธิเมฆแก่กล้าจากช่างแชมป์ระยองเบอร์เจ็ดครับเพชรสองสีงาของหัวหินสิบเจ็ดธีรพัฒน์จากเขาต่อยสามหนึ่งสองเจ้าบอยเจ้าบอสครับพุทธศาสตร์ แล้วสี่สิบห้าแบงค์นะจ้าเมียเขาเราเป็นห่วงนี่ออกมาหรือยังเนี่ย แบงค์นะจ้าด้วยแล้วก็ หนึ่งหนึ่งเก้าครับสจนักปีนเขาครับยี่สิบเอ็ดวันสะใสครับ นี่ชิงชนะเลิศเลยหรือเปล่าถ้าจะชิงชนะเลิศเลย ชิงเลยชิงเลย เอาดูแล้วรถทับขาหรือเปล่าดูด้วย เอารถคัดเลือกอยู่นะครับคัดเลือกอยู่
ยางเดิมโมดิฟายเมื่อสักครู่ที่หนึ่งไปขึ้นเงินข้างหลังบีด ได้ได้สองพันแล้วก็ที่สองก็ใส่ที่สองไปขึ้นเงินได้อย่างพุทธิเมธแก่กล้าได้พันสอง ทีมงานใจเลิกใครอยากจะซื้อถั่วค้างถั่วฝักยาวไปหาป้าแก๊งเลย
กรรมการหน้าเกตช่วยดูรถด้วยนะหนึ่งถึงห้าหนึ่งถึงเจ็ด
ขายถั่วฝักยาวกว่าจะได้แต่ละกำละยี่สิบ
เออ
คุณป้าแกก็ชอบโต๊ะในโรงหมดทุกที
แกได้รู้ไปถึงโน่นเลย
เออรู้หมดเลยนะเหี่ยวสืบมาหมด
จะเอาอย่างเยอะเลย
นี่
อ้าวทีมงานบอมแปดริ้วกับช่างช่างสามเก็บเวลงด้วยนี่ อ่ะมาที่สี่หรือเปล่า สี่ห้า
เอาละขอบคุณเสี่ยอาร์ตซอต้อยตกพรมด้วยมอบเงินเบิ้ลปลายปีมาที่ในเหี่ยวอีกหนึ่งหมื่นบาทด้วยในรุ่นผู้จัดการเหี่ยวโอ้โห เหี่ยวก็น่าจะไปฟันในโลหน่อยเผื่อว่านักแข่งจะได้มีเงินเพิ่มขึ้น
ใช่ อันนี้ยังคัดเลือกอยู่เนาะ
คัดเลือกครับสายที่สองครับสายสองครับ
เออสายสอง ช่วยดูกันด้วยช่วยดูกันด้วย
ใช่
ล็อกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไว้เลย
นี่แหละนำออกมาสวยๆกันอีกแล้ว เป็นการ qualify ครับ บอลธรรมนูญบัวผุดบีทูเซเว่น โอ้หลายคนหลายคนเจ็ดสิบคัน แบงค์ยูนิคอร์นด้วย แหมถ้าเหี่ยวแกภาครถเป็นจะเหลือทองเพียบเลย